สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอังคารที่ 7 กุมภาพันธ์ 2555 นี่คือรายการดังตฤณวิสัชนา ก็เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้ on air สดแต่จะมาตอบคำถามที่ได้รับมากที่สุดคำถามหนึ่งคือทำยังไงจะกำจัดความคิดแย่ๆในหัวทิ้งไปได้คือคนยุคเราจะชอบคิดไม่ดีกันบ่อยๆโดยมันจะกลายเป็นคลื่นรบกวนจิตใจให้เกิดความรู้สึกแย่กับตัวเองหรืออย่างน้อยก็รำคาญคลื่นความคิดที่ว่านี้ ซึ่งแม้แต่คนที่ได้ชื่อว่าตัดสินใจจะเป็นคนเลวนะครับยังรำคาญเลย ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคนดีถึงจะรำคาญ เพื่อจะรับมือกับความคิดไม่ดีอย่างถูกต้องก่อนอื่นคุณต้องไม่คิดกำจัดมันทิ้งเพราะความคิดเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้และมันไม่เลือกเวลามาหาเราเหมือนศัตรูที่ไม่บอกล่วงหน้าว่าจะเข้าโจมตีเมื่อไหร่หรือปรากฏตัวในรูปแบบไหนการพยายามต่อสู้กับมันก็เหมือนกับการพยายามต่อสู้กับสิ่งที่ไม่มีตัวตนหรือนินจาล่องหนดีๆนี่เองนะครับลบไปก็แพ้เปล่า มาตรการรับมือที่ถูกต้องนะครับ เราจะต้องอาศัยหลักการบางอย่างที่ ทำให้ความคิดที่เลวร้ายทั้งหลายเนี่ยมันแพ้ภัยตัวเองสาบสูญไปเองโดยที่เราไม่ต้องออกแรงพยายามทำลายล้างมัน และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือไม่ไปเผลอสร้างมันขึ้นมาหรือป้อนอาหารหล่อเลี้ยงชีวิตมันให้ยืดอายุออกไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ก่อนอื่น เราต้องตั้งโจทย์เป็นข้อๆทั้งเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องครอบคลุมนะครับตลอดจนรู้ขั้นตอนการรับมือเฉพาะหน้าอย่างไม่ผิดพลาดนะครับ โจทย์ข้อแรกที่ต้องรู้ให้ได้ก็คือ นะ ตั้งคำถามนะครับว่าความคิดไม่ดีมันมาได้อย่างไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับตามหลักของขันธ์ห้าในพุทธศาสนาเรานะครับชี้ว่าเรามีหูมีตารับภาพกับเสียงภาพเสียงเข้ามากระทบหูตาให้เกิดความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ จากนั้นจึงค่อยเกิดความจำตามมาแล้วก่อแนวโน้มที่จะคิดดีหรือคิดร้าย นั่นหมายความว่า ถ้าสุขทุกข์มีพลังหนักแน่นความจำก็ฝังแน่นและโอกาสคิดดีร้ายก็จะแรงตาม ความคิดไม่ดีนะครับเป็นฝ่ายลบฝ่ายร้ายเพราะฉะนั้น ก็ต้องสันนิษฐานว่าสิ่งที่เรารับเข้ามาผ่านหูตาหรือการกระทบกระทั่งส่วนอื่นๆนั้นเป็นของไม่ดีไม่น่าชอบใจนะถึงเป็นต้นเหตุของความรู้สึกที่มันไม่ดีขึ้นมาได้ สัมผัสเนี่ยนะที่เข้ามากระทบเราเนี่ยพอปะทะกับเราแล้วจึงเกิดความรู้สึกเป็นทุกข์มากเมื่อทุกข์มากก็ฝังอยู่ในความทรงจำแน่นแล้วก็เกิดความคิดร้ายๆเป็นผลสืบเนื่องกันมา ตัวอย่างการกระทบหูตาที่ ชัดเจนนะครับก็เช่นมีคนมาด่าเราตรงๆ หรือเราอาจจะไปดูหนังฟังเพลงหรือไม่ก็คบกับคนพาลสันดานหยาบกระทั่งใจเราเนี่ยมันสั่งสมความรู้สึกเป็นทุกข์เข้ามาบ่อยๆความจำจึงผุดขึ้นบ่อยตามนะที่มันแย่ๆเป็นความจำแย่ๆอาจจะเป็นคำหยาบหรืออาจจะเป็นไอ้ความคิดที่มันไปเพ่งโทษคนอื่นนะเพ่งโทษตามคนอื่นที่เขามาไกด์เราให้มองตาม แนวทางที่มันมืดมนมืดบอดหรือว่ามันเลวร้ายต่างๆนะครับ หรืออีกทางหนึ่งนะครับ เราอาจจะทำให้ใครเจ็บใจมองใครไว้ไม่ดีจนสะท้อนให้เกิดความรู้สึกอึดอัดคือพอไปมองเขาไม่ดีเนี่ย มันสะท้อนกลับมาเป็นความรู้สึกอึดอัดในใจเราเอง พอเกิดความรู้สึกอึดอัดนั่นแหละเป็นทุกข์แล้วยิ่งเป็นทุกข์รุนแรงกับตัวเองเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเกิดความจำแย่ๆฝังแน่นตามเข้ามาด้วยแล้วก็ผุดขึ้นมา วันดีคืนดีมันก็ผุดขึ้นมาในหัวเราเป็นคำหยาบหรือคำด่าหรือคำที่ไม่เป็นมงคลใดๆขึ้นมาได้ นะคือไปด่าคนอื่นเขาไว้หรือไปทำให้คนอื่นเขาแย่แค่รู้สึกแย่เนี่ยนะมันก็กลายเป็นอะไรที่เสียดแทงใจเราเองแล้วก็ผลิตคำพูดไม่ดีขึ้นมาในหัวเราได้ สรุปแล้วก็คือที่มาที่ไปของไอ้ความคิดไม่ดีหรือว่าคำหยาบในหัวนะมันมีที่มาที่ไป ไม่ใช่อยู่ดีๆเกิดขึ้นเองหรือว่ามีใครแกล้งนะครับ โจทย์ข้อ2ที่ต้องรู้ก็คือคิดแค่ไหนถึงเรียกว่าเป็นบุญเป็นบาปติดตัวไปแล้วความคิดนี่นะครับถ้ายังไม่เติบกล้าพอใจก็ยังไม่เปื้อนบาปยังไม่มีบาปติดตัวไปให้ต้องชดใช้หรอกความรู้ข้อนี้นะจะช่วยให้หลายคนสบายใจขึ้นมากเพราะส่วนใหญ่อยู่ในระดับผุดความจำขึ้นมาลอยๆยังไม่ใช่จงใจคิดกรรมยังไม่ครบวงจรนะหลายคนไม่สบายใจที่ตัวเองคิดแย่ๆคิดไม่ดีเนี่ยก็เพราะว่ากลัวบาปกลัวกรรมนะมันจะติดตัวไปนั่นเองถ้าหากว่ารู้แล้วว่าระดับความคิดไหนที่มันยังไม่ได้เกิดเป็นกรรมเป็นบาปก็จะได้เกิดความสบายใจขึ้นมาแทน ที่คิดไม่ดีแล้วเป็นบาปตัดสินกันที่มีความยินดีในความคิดนั้นเป็นอันดับแรกอันดับสองคือมีความหนักแน่นยั่งยืนที่จะยินดีในความคิดนั้นและอันดับสุดท้ายคือยินดีที่จะพูดและทำตามความคิดนั้น หมายความว่าแค่คิดเฉยๆยังไม่ได้บอกว่าคุณเป็นยังไง น่าทรมานใจกับความเป็นคนแบบนั้นแล้วหรือยัง คุณต้องวนเวียนคิดอยู่นานพอนะครับที่จิตจะยึดความคิดนั้นว่าเป็นคุณจริงๆ ถ้าเริ่มคิดร้ายขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่ยินดีไม่อยากให้อยู่ในหัวของเราอันนั้นไม่ถือว่าเป็นความคิดของเรา ยิ่งถ้าตั้งใจเด็ดขาดว่าจะไม่พูดแล้วก็ไม่ทำตามความคิดนั้นเป็นอันขาด ก็ยิ่งชี้ชัดนะครับว่าอำนาจความคิดไม่สามารถครอบงำคุณได้คุณไม่มีทางเป็นไปตามอำนาจความคิดที่พยายามครอบคุณแน่ๆสบายใจได้เลยนะครับคุณยังไม่ได้ทำบาปหรอกโจทย์ข้อที่3คืออาหารหล่อเลี้ยงของความคิดแย่ๆคืออะไร ทุกสิ่งที่มันมีตัวตนอยู่ได้เนี่ยก็ต้องอาศัยอาหารหล่อเลี้ยงนะไม่งั้นมันไม่มีทางที่จะมีตัวมีตนอยู่ได้ความคิดเลวๆนะก็มีอาหารหล่อเลี้ยงเหมือนกันนะครับไม่แตกต่างกับสิ่งอื่นๆสองอย่างนั้นก็คือนะ1มีใจยินดีไปกับมันตกลงใจใช้ชีวิตตามความคิดนั้นๆแล้วก็ข้อ2นะคือมีใจต่อต้านมากเกินไปจนเป็นทุกข์ความทุกข์นั่นแหละคืออาหารหล่อเลี้ยงความคิดที่ไม่ดีอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่บอกแล้วว่าความทุกข์ที่แรงนั่นแหละเป็นตัวตอกย้ำความจำให้มันลึกลงไปในใจไม่ใช่ถอนมันออกมาจากใจนะครับโจทย์ข้อสุดท้ายคือนะหลักการหรือวิธีรับมือกับความคิดแย่ๆเฉพาะหน้าคืออย่างไร คุณต้องรับมือกับความคิดแย่ๆด้วยสติ และความหมายแท้ๆของสติก็คือการระลึกได้ตรงตามจริงว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นในขณะนั้นไม่ใช่มันเกิดขึ้นก็ไปพยายามฝืนปฏิเสธแกล้งหลอกตัวเองว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นหรือมันดับไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ก็ไปพยายามทำให้มันดับนะมันเป็นความพยายามที่เกินความสามารถเกินตัวเกินจริงนะแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการเหนื่อยเปล่าทุกข์มากขึ้นไปอีก ถ้าไม่ต้อนรับแล้วก็ไม่ต่อต้านแล้วจะให้ทำอย่างไร ก็ให้ยอมรับตามจริงครับ ยอมรับตามสภาพที่มันเกิดไม่ไปต่อต้านแล้วก็ไม่ไปพยายามทำลาย การไม่พลอยยินดีไปกับมันขณะเดียวกันก็ไม่ได้ไปยินร้ายอะไรมากมายนะสักแต่ยอมรับไปตามจริงนั่นแหละครับที่เรียกว่ามีสติแล้ว เพราะรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆในขณะนั้นไง เมื่อมีสติก็มีความสว่างนะเมื่อมีความสว่างมาความมืดก็หายไปหรือค่อยๆเบาบางเจือจางลงไปทุกทีหมายความว่าพอเกิดความคิดแย่ๆเสียดแทงจิตใจปั๊บ คุณปลงใจยอมรับโดยดุษณีว่ามันเกิดขึ้น อย่าไปปฏิเสธว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น คุณจะเห็นถนัดด้วยสติในขณะที่ยอมรับนั่นแหละว่ามันรู้สึกแย่ขนาดไหนทรมานใจเพียงใดแล้วก็เวลาต่อมาคุณจะมีความสามารถที่จะ ดำรงสติอยู่ได้แล้วก็เห็นว่ามันแผลงฤทธิ์ไม่นานนะเดี๋ยวมันก็ค่อยๆอ่อนกำลังลงไปโดยที่คุณยังไม่ได้ไปออกแรงผลักไสอะไรแม้แต่น้อยนะครับ ด้วยความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการเห็นว่ามันมาเองได้เดี๋ยวมันก็ไปเองได้อย่างนี้เองนะพอบ่อยเข้าใจคุณจะจำว่ามันไม่ใช่ตัวคุณ และคุณจะไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับมันออกมาจากตรงกลางใจเลยนะฮะ ขอเพียงคุณฝึกรับมือนะครับกับความคิดแย่ๆเฉพาะหน้าได้บ่อยๆในที่สุดก็จะกลายเป็นมีสติในระยะยาว แล้วก็กลายเป็นความสว่างรุ่งเรืองในระยะยาวตามไปด้วยอันนี้ดูเหมือนง่ายนะแต่ได้ผลจริงๆครับถ้าทำทุกครั้งนะราตรีสวัสดิ์แล้วก็ฝันดีไปกับความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ